เขาได้อพยพ ผู้คน ที่เป็นคนชนชั้นสูงนักปราชญ์ และครอบครัวซึ่งตอนนั้น เขามีทายาทที่เกิดขึ้นมาจากเขาแล้วหลายพันคน เขาได้ไปตั้งรกรากใหม่ ในทางทิศตะวันออกของพิกัดเดิม ที่เรียกว่าเมโสโปเตเมีย หรือ ในแถบทวีปยุโรปในปัจจุบัน แต่ด้วยการติดตามเพื่อขัดขวางการดำเนินงาน จาก รูปธรรมของดาวเทอร่าอย่างใกล้ชิด เขาจึงได้จัดตั้งองค์กรลับให้อยู่เบื้องหลัง การแสดงบทบาทบนโลกมนุษย์ทั้งหมด แทน การอยู่เบื้องหน้าด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นทางการเมืองหรือการปกครอง การเงิน การธนาคาร การทหาร ตลอดจนทุกภาคส่วน ถูกทายาทของเดอกูร่าบงการอยู่เบื้องหลังทั้งสิ้น องค์กรลับของเดอกูร่านี้ จัดตั้งมาเพื่อภารกิจในการถ่ายทอด สรรพวิชา ที่เป็นทักษะพิเศษต่างๆ สืบทอดต่อกัน จากรุ่นสู่รุ่น เขาเรียกชื่อ องค์กรของเขาว่า บ้านอิสระ หรือแมนชั่น นับตั้งแต่ช่วงเวลา ที่เดอกูร่าเข้าไปใช้ชีวิต อยู่บนโลกมนุษย์ เขาได้สร้างความโกลาหลวุ่นวายมากมาย ด้วยรหัสของการไม่มีวันตาย เขายังคงมีชีวิตอยู่มาตราบจนทุกวันนี้ แต่ด้วยคุณภาพของสิ่งแวดล้อม และอำนาจของแม่เหล็กโลก ที่ไม่เหมาะสมในการมีชีวิตนิรันดร์ มันจึงทำให้เกิดปฏิกิริยาต่อต้านขึ้น ร่างกายของเขาปัจจุบัน มีสภาพที่ทรุดโทรมมาก แต่ยังมีเนื้อหนังอยู่บ้าง แต่อยู่ในสภาพที่เกือบจะใช้งานไม่ได้แล้ว คือมีลักษณะขาวซีดเหมือนซากศพ มีเพียงจิตใจและจิตวิญญาณเท่านั้น ที่ยังคงเหลืออยู่ มีสิ่งเดียว ที่จะทำให้เขานั้นรู้สึกสดชื่นขึ้นมาได้ คือการได้ดื่มเลือด ของสัตว์หรือมนุษย์สดๆ เนื่องจาก ในเลือดนั้นมีเซลล์ชีวิตที่จะไปทำให้ร่างกายของเขาชุ่มชื้นขึ้นมาได้ชั่วคราว ดังนั้นเขาจึงให้บริวารที่เป็นทายาทออกไปเสาะแสวงหาสัตว์หรือมนุษย์ โดยเฉพาะที่เป็นเด็กที่ยังคงมีชีวิตอยู่มาขังไว้เป็นจำนวนมาก เพื่อจะได้เจาะเอาเลือดมาให้เขาดื่มสดๆทั้งหมด เมื่อมนุษย์หรือสัตว์ที่เจาะเอาเลือดออกมาจนหมดตัวแล้ว และตายไป ก็จะถูกจับมาเข้าเตาเผาภายในปราสาทที่เขาอยู่นั่นเอง เรื่องราวของเขาถูกปิดเป็นความลับมาโดยตลอด ไม่มีใครร่วงรู้ได้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน การล่มสลายของนครแอตแลนติสไม่สามารถหยุดยั้งแผนการของเดอกูราได้ แต่ด้วยอำนาจและความฉลาดของทายาทของเดอกูราที่สร้างไว้ จึงทำให้ธุรกรรมของพวกเขายังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความจำเป็นของเหล่ารูปธรรมจากดาวเทอร่าในการเดินทางไปยังโลกมนุษย์จึงมีมากขึ้น เพราะต้องส่งกำลังสนับสนุนเพิ่มมากขึ้นและบ่อยขึ้น เหล่ารูปธรรมชั้นสูงจึงมีการคำนวณพื้นที่ที่จะสร้างประตูใหม่ๆไว้ล่วงหน้า โดยมีการเฉลี่ยระยะห่างของเวลาให้เหมาะสมคือ อยู่ที่ทุกๆ10 ปี มี 360 ประตู แต่ก็จะมีบางช่วงบางปีที่เดินทางต่อเนื่องกัน ส่วนมากจะเป็นเหตุการณ์ที่จิตสำนึกของมนุษย์โลกตกต่ำครั้งใหม่ ผู้คนเกลียดชังกันจนเกิดมหาสงครามที่เหล่าทายาทของเดอกูราอยู่เบื้องหลังประทุขึ้น เกิดความต้องการกำลังส่งเสริมเพื่อค้ำจุนในการเหวี่ยงหมุนของดาวเคราะห์โลกอย่างเร่งด่วนที่สุด เหล่ารูปธรรมจึงได้มีมติให้สร้างประตูเชื่อมมิติเพิ่มอย่างเร่งด่วนในพิกัดที่ห่างไปเพียง 6 วันของเวลาบนโลกมนุษย์ โดยได้มีการนัดหมายและระดมสรรพกำลังมาช่วยกันสร้างพีระมิดตามพิกัดที่กำหนดนี้ขึ้นมา พอเหตุการณ์นี้ผ่านไป ในช่วงเวลาหลังจากนั้นเอง เหล่ารูปธรรมจึงสร้างพีระมิดไปเรื่อยๆ จนครบ 360 ประตู ปัจจุบันทายาทของเดอกูร่า ได้รับการสืบทอดและแพร่กระจายอำนาจอยู่ในสังคมผู้ปกครองและกลุ่มผู้ที่กุมอำนาจทางเศรษฐกิจ ของโลกมนุษยชาติเอาไว้ทั้งหมด รวมทั้ง องค์กรศาสนาที่ใหญ่ที่สุด แม้แต่โฆษณาชวนเชื่อต่างๆ เรื่องความหวาดระแวงและความกลัว เพื่อ ให้ความรู้สึกกลัวนี้ถูกฝังลงไปในทุกๆบทภาพยนตร์ หนังการ์ตูนสำหรับเด็ก สร้างความเกลียดชังให้ฝ่ายตรงข้าม จนกลายเป็นค่านิยมในสังคม เพื่อผลประโยชน์อยู่เบื้องหลัง ความเป็นจริงก็คือ ไม่ว่าเราจะเกลียดชังใคร ถึงแม้คนคนนั้นจะทำผิด หรือทำไม่ถูกต้อง ในมุมมองหรือสายตาของเรา ถ้าเมื่อไหร่ เรามีความเกลียดชังอยู่ในใจ นั่นคือ เป็นพลังของฝ่ายเดอกูร่าไปแล้ว เพราะโดยเนื้อแท้ของผู้วิวัฒน์จิตของตัวเอง ให้เข้าถึงความรักอันบริสุทธิ์แล้วนั้น จะต้องไม่เกลียดชังหลงเหลืออยู่ในใจเลยแม้แต่น้อย ถ้าเรายังมีการตัดสิน นั่นคือได้ปลดปล่อยคลื่นแห่งความเกลียดชัง ออกไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง มีค่าเป็นลบไม่มีประโยชน์อันใดต่อพลังงาน สนามแม่เหล็กไฟฟ้าของดาวเคราะห์โลก ที่เป็นรากฐานของชีวิตมนุษย์ทุกคน ผลของการกระทำของเดอกูร่าในครั้งนั้น ส่งผล ยาวนานตราบเท่าทุกวันนี้ แต่ตอนนี้ลำพังเดอกูร่าเอง ก็มีสภาพเป็นเพียงตาแก่คนหนึ่ง ที่ไม่มีอำนาจอะไร เหลือเลย และตัวเขาเองก็แทบจะไม่มีใครเหลียวแลด้วยซ้ำ เขาอาศัยอยู่ในปราสาทเก่าๆในป่าลึก จากแต่เดิม ที่มีคนรับใช้เป็นร้อยๆ คอยปรนนิบัติดูแล ปัจจุบันคนเหล่านั้นได้ทยอยล้มตายและหนีหายไปกัน เกือบหมดแล้ว เขารู้ดีทุกอย่างว่าจะเกิดอะไรขึ้น และถ้ายังปล่อยให้โลกมนุษย์ปั่นป่วนแบบนี้ เขาเองก็พยายามตักเตือนห้ามปราม พฤติกรรมของเหล่าทายาท ที่มีสถานะคล้ายกับว่า กำลังครอบครองโลก ให้เลิกล้มความตั้งใจ ในการก่อความขัดแย้งต่างๆเหล่านั้น แต่ด้วย การที่เหล่าทายาทของเดอกูรา ที่เกิดเป็นรุ่นที่ 2,000 กว่าแล้ว ซึ่งเหล่าทายาท ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบรรพบุรุษของเขาเป็นใคร แต่ที่สำคัญ พวกเขาอยู่ในความลืมที่สมบูรณ์แบบ เหมือนกันกับมนุษย์ทุกคนบนโลก ตอนนี้แยกไม่ออกแล้วใครเป็นฝ่ายใคร เพราะ ว่ามนุษย์โลก ตอนนี้อยู่ในสภาพเดียวกันทั้งหมด เดอกูร่าตอนนี้ น่าสงสารมากชีวิตของเขาน่าเวทนา เขายังคงอาศัยอยู่ในปราสาทหลังเดิม เขาสำนึกในความผิด จนถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา แต่มันก็สายเกินไปที่จะแก้ไขได้ เชื้อแห่งกิเลสตัณหาและอำนาจอันมากมายล้นฟ้าของเหล่าทายาท ทำให้พวกเขาทำทุกอย่างตามใจ ไม่สนใจแม้กระทั่ง การห้ามปรามของผู้ซึ่ง ได้ชื่อว่าเป็นต้นกำเนิด ของวงตระกูล ที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาเลยแม้แต่น้อย เดอกูร่าในอดีตคือ คนที่มีความสามารถฉลาดหลักแหลม เป็นรูปธรรม ที่พร้อมจะช่วยเหลือและทำทุกอย่าง ด้วยความนอบน้อม เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ ซึ่งผิดกันมาก กับเวลานี้ เขาเป็นเพียงผู้ชายแก่ เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก นั่งอยู่ในรถเข็น พร้อมคนดูแลที่มีอายุใกล้เคียงกัน ถ้าคนดูแลคนสุดท้าย ได้ตายจากเขาไปแล้ว มันคงเป็นช่วงเวลาที่แสนจะทุกข์ทรมานที่สุดของเขาในปราสาททั้งหลัง จะเหลือแค่เขาเพียงคนเดียว เขาไม่สามารถเดินไปไหนมาไหนได้ สิ่งที่ทำได้ก็คือ ได้แต่นั่งมองคนที่อยู่ รอบข้างกาย ตายกันไปจนหมด แต่เขาไม่สามารถตายได้ ด้วยรหัสชีวิตที่เป็นนิรันดร์ ถ้าไม่มีใครไปสนใจเขาเลย ทายาทรุ่นหลังๆก็ลืมเขาไปแล้ว ปราสาทแห่งนั้นก็จะกลาย เป็นสุสานร้างที่ชำรุดทรุดโทรมลงไปเรื่อยๆ เหลือแต่ดวงตาของเดอกูร่าเพียงคู่เดียว ที่ยังคงนั่งมองความเป็นไปอย่างโดดเดี่ยว เพราะมันคือการเลือกของเขาเอง คงต้องปล่อย ให้เป็นอยู่อย่างนั้น ไม่รู้จะสิ้นสุดวันไหน เดอกูร่าจะตายก็ตายไม่ได้ เขาไม่สามารถจบชีวิตได้ เพราะชีวิตของเขายังคงดำเนินต่อไป และผลพวงของสิ่งที่เขาสร้างเอาไว้ ก็ยังดำเนินต่อ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะไม่มีบทบาทอะไรแล้วก็ตาม ข้อมูลความจริงนี้คือไม่ได้บอกให้มนุษย์ทุกคนต้องเชื่อ มนุษย์ต้องเชื่อในความสามารถของตนเองในการคิดพิจารณา ดังนั้นความเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นไม่ใช่เพราะใครคนใดคนหนึ่ง หรือเพราะสิ่งอื่นใด แต่เพราะมนุษย์เองที่ต้องเชื่อความคิดของตนเอง ต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง เพราะความจริงนี้นอกเหนือตำรา และอยู่ภายใต้ขีดจำกัดการรับรู้และมุมมองอันคับแคบของมนุษย์ รวมถึงไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ทั่วไป นอกจากจะสังเกตจากธรรมชาติเท่านั้น